น้องมองใครเหรอ มองเรานี่นะ สวัสดีกันด้วยครับตอนนี้อยู่ในเกม Overwatch นะฮะ ฟังรู้เรื่องหรือเปล่าเมื่อกี้ แน่นอนครับว่าราคามันค่อนข้างที่จะสูงมากๆ นี่คือเปิดประวัติศาสตร์ของผมเลย ผมไม่เคยเล่นเกม Overwatch มาก่อนเลยฮะ เพิ่งซื้อครับ และนี่เขาเรียกว่าไง อันไหนเลเวลวะทำไมมันมี2อันวะ เฮ้ย แม็กคีตัวนี้รู้จัก Yes yeah yeah โอ้ยตัวนี้เหมือนตัวละครตัวหนึ่ง <laughs> ที่ผมชอบเล่น โอ้ยฆ่าได้ตัวหนึ่ง เกนจิ โอ้ย ทำไมมันแรงอ่ะแรงโคตรเลยว่ะ ตัวอะไรวะเนี่ย ทำไมมันแรงจัง เฮ้ยตัวกิ้งน่ารักดีว่ะ โอ้ อ้ว เอา โอ้โห แพ้เลย เฮ้ยเดี๋ยวนะทำไมมือเป็นงั้นวะ ทำไมมันดูเหมือนแบบผ้าเช็ดพื้นยังไงไม่รู้อ่ะ เฮ้ย <laughs> เอาดิเอาดิ ตีหวด กิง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  กิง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  โอ้ตัวนี้เท่จัง Yes โอ้แรงขึ้น แรงขึ้นกว่าเดิม Reload แป๊บ กิ้ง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  เอาดีครับเอาดีครับมาดีครับมาดีครับ กิ้งกิ้งกิ้งกูกิ้งกูกิ้ง เฮ้ยยึดฐาน เฮ้ยผมโดดลงล่างไปแล้วปะ โอ้ เป็นยาฮิว กิ้งดีกว่าฮะเราเป็นหนูแฮมสเตอร์ กิ้งกิ้งกิ้งไม่เจ็บไม่เจ็บกูไม่เจ็บ โอ้ย กิ้ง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 ว้า หนูตาย เราต้องรีบไป เฮ้ยมังกรฟ้า มาดีครับชนโล่ อันนี้คืออะไรของเราเนี่ย อะไรวะผมยิงมันตายเหรอ เขามันทำอะไรวะน่ะ กิ้งกิ้ง <laughs> อุ้ยใครมันทุบหัว เฮ้ยชนะเฉย กิ้ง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 เอากิ้งไม่ไหวเลยกิ้งกิ้งกิ้ง เอาวะเราชนะ เราวันมันมีกี่รอบกันแน่วะเนี่ย มันมีกี่รอบเนี่ย แต่ว่าผมชอบตัวกิ้งกิ้งกิ้ง เฮ้ยตัวนี้เหมือน Pathfinder เลย หลบ มันเข้ามั้งมั้งเนี่ย มันเข้าปะวะ กิ้ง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  หมอหมอยิงหมอ อึ๊บ กิ้งกิ้งกิ้ง นี่แน่ มาผมหมุนแม่งรอบตัวเนี้ย อ่ะมา มึงมา มา เฮ้ยโดนจนได้ Yes โอ้ ระเบิดเราแรงขนาดนั้นเลยเหรอ Yes เรา ยึดกันมาได้แล้วครับ ผ่านไฟเดอร์โอ้ย อึบหนี หนี <laughs> ยิงยิง ปื้อผ่านไปเด้อ นี่ชนแม่งเลยนี่ ก่อกวนครับก่อกวน โอ้ย ตัวมันเหนื่อยยังวะ เฮ้ย หมอ หรือเปล่าเนี่ยกูเป็นหนู <laughs> โอ้ฝั่งเรานำครับ ฝั่งเราโคตรเก่ง ชน <laughs> ต่อยซะเลย เป็นหนูกิ้ง ออกไป นี่แน่ นี่ชนเลย เฮ้ยไม่ใช่อย่างนี้ <laughs> ลูกบอลหลุดออกนอกสนามไปเลย เฮ้ย มา ขึ้นข้างบนได้ไงวะเนี่ย ยิงซะเลย โอ้โหกิ้งไปเลย นี่ ใครก็ได้เหลือตัวเดียว ทำไมปืนผมมันเบาจังวะ โอ้ย เฮ้ยไม่นะเราต้องยึดคืนครับ เรา99แล้วฮะดูจากแต้มข้างบนได้ เข้ากับจุด กิ้งเป็นวงกลม โอ้ยณเวลาเดิม หมุนคือดีที่สุด ดันแม่งออกนอกวงไปเลย นี่ เหยียบรถเหยียบ รถเหยียบ รถเหยียบ อะไรเนี่ย เอาวะ เฮ้ย จะจบแล้วเหรอ <laughs> เฮ้ย ไม่น่าเชื่อว่าผมเล่นตัวนี้ แล้วโคตรโคตรมัน โคตรมัน <laughs> โคตรมันเลยอะ เฮ้ย โอ้ เฮ้ย เท่จัง อันนี้คืออะไรอะ Play of the Game เหรอ ทำไมไม่ใช่เราอะ โอ้เซ็งจัง โอ้โห คือ เห็นได้ชัดว่าผมเก่งกว่าโถ่เอ้ยโอเคครับ ผมว่าเราจะพักผ่อนแล้วดีกว่า <laughs> ทำไมผมปิดคลิปแปลกๆ เอาละฮะสำหรับคลิปนี้นะครับ Overwatch ผมไม่เคยเล่นครับ เล่นยากมากเลยฮะ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะ ไม่ไหวแล้วจริงๆฮะอัดเวลานี้ก็ดึกแล้ว และพูดเสียงดังไม่ได้ด้วยปวดหัวมากเลยครับ บ๊ายบายครับผม เดี๋ยวไปเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายจ้า จุ๊บๆจ้า